สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผมเช่นเคยแล้วซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนลง NightMare อืมสอนลง NightMare ในโหมด Toilet City ใช่ ก็มันลงได้ทุกโหมดแล้วนะ แต่แค่ต้องวางตัวอะไรอย่างนั้นแหละ ก็นี่เลยอัปเดตใหม่ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กัน ดีอยู่แล้ว สำหรับคนติด Toilet Tower Defense อืม ก็ จะกรรม ก็ประมาณนี้แหละ เพราะช่องอื่นเขาก็เออรีวิวอะไรไปแล้วเนาะ เออ ก็ผม จะมาสอนลงเลย อืม ซึ่งตัวที่ใช้นะครับ ก็จะมีอ่ะเดี๋ยวผมถอดก่อน ก็ ตัวหลักเลยนะครับทุกคนก็คือ นี่เลย ตัวนี้แหละมันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ รีอะไรอ่ะ เออรีอะไรช่างมันเถอะ นะ แล้วก็ ต่อไปตัวที่เราจะใช้คือจะใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับ ต้นเกมมันที่แบบเอาไว้แบกต้นเกมก่อนแล้วพอระวังได้ได้แล้วก็ขายตัวนั้นทิ้งเลย ซึ่ง จะใช้ตัวนี้ก็ได้นะ Lucky Speaker Man ก็ได้นะทุกคน ก็ Lucky Speaker Man ก็เอามาจากอันนี้นะ เราต้องลงนี่เลยก็ Easy ได้หนึ่ง เออ ได้หนึ่งหนึ่ง cover นี่เลย ประมาณนี้แหละนะ ก็ ที่สองที่ผมจะใช้ก็คือ Santa ที วี แล้วก็ทุกคนจะใช้บ๊อบดีเจ ก็ได้นะ ก็ต้องใช้อยู่แล้วแหละ หรือว่าไม่ใช้ก็ได้นะ ก็ตอนที่ผมจะเอาไปแบบต้นเกมเลยก็ไม่ใช่ใครไปอย่างยิ่ง เอ่อผมว่าผมน่าจะเอา อันนี้ไปแล้วกันนะ อืม นี่เลยผมจะเอาคิวปิดไปนะ อ่า แล้วก็ใครจะเอาอะไรไปก็ได้อะนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลยไป โอ้ยครับทุกคนก็มากันไปเรียบร้อยแล้ว อืมก็เลือกเลย NightMare แล้วก็ auto skip เลยนะ อืม ประมาณนั้น ก็ อืม ผมแบบอยากลองเปิดเสียงรู้สักหน่อย เร็วๆหน่อย โอเค เปิด ไม่ใช่ติดเออ เริ่มมาผมก็จะวาง คิวปิดก่อนนะ แล้วผมก็จะปรับเป็น อ่า ลาดลาดลาด โอเค ผมก็จะปรับเป็นลาด ก็ รอวางตัวเงินเลยนะครับทุกคน ผมก็จะรอวางซานต้าเลย ก็ตัวเงินทุกคนจะใช้ตัวอะไรก็ได้ นะ ก็ผมก็จะวางซานต้าไป ขอวางซานต้าให้ครบก่อนละกันนะ โอ้ยทุกคนแล้วซึ่งผมก็วางหมดแล้ว แล้วเงินเราก็จะเหลือสองร้อยใช่ไหมนอนเอามาอัพซานต้า เอ้ย ส่วนนี้ก็ปล่อยให้มันหลุดไปก่อนนะครับ ยังไงมันก็ ตีอันนี้อยู่แล้ว มาพอเราอัพเสร็จแล้วก็ รอเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เงินก็เด้งขึ้นมาประมาณห้าร้อย ก็น่าจะต้องรอเว็บหกนะอืม ก็ต้องรอไป โอเคครับรอรอรอ โอเคครับเว็บหกมาแล้วก็วางเลยนะครับนี่เลย อ่าผมหาวางโอเค แล้วพอเราวางแล้วก็แน่นอนครับทุกคนตอนนี้เราจะเพิ่งขายนะให้เรามาอัพ อ่าซานต้าโอเคอัพเสร็จแล้วก็ ขายเลยก็ได้ครับโอเคครับขายเลยครับ ขายแล้วก็มาวางอีกตัว โอ้โห นึงนะ โอเคครับวางได้แล้ว ก็เงินที่เหลือก็มาอัพ นะ โอเค ก็อัพซานต้าไปเลยนะครับอืมผมก็จะอัพซานต้าให้ถึง สักประมาณเวล สักประมาณเวลสี่แล้วกันนะอ่าประมาณเวลสี่ แค่นี้ก็ไหวแล้วครับทุกคนเนี่ย ส่วนไอ้อันนี้หลุดก็ไม่เป็นไร อัพซานต้าไป ก็ไงแล้วก็ไหวอยู่แล้วอืม โอเคครับทุกคนซึ่งซานต้าผมก็เวลสี่กันหมดแล้ว แล้วก็ผมก็จะมารออัพอันนี้นะอ่าตัวหลักของเรากันเลย อืม ก็รอเลยนะครับโอเคแล้วก็อัพไปเลย โอเค แล้วก็รออัพอีกตัวด้วยนะครับอืมรออัพอีกตัวด้วย นะครับตัวนี้ผมก็อัพได้แล้ว โอเคหลังจากนั้นเราก็มา อ่าอัพตัวเงินต่อเลย อ่า ก็อัพซานต้าให้ถึง เวล เวลหกเลยนะครับ อืมไป โอเคครับทุกคนแล้วก็เวลหกกันหมดแล้วแล้วผมก็จะมาอัพ ไอตัวนี้ให้เวลวันนี้นะ อืม อัพให้เวลเวลเวลอะไรอ๋อเวลสาม อัพให้เวลสาม นี่ก็เวลหกนะครับ ตัวนี้ก็อัพเหมือนกันโอเค หลังจากนั้นเราก็ต้องมา อัพตัวนี้ถึงเวลเจ็ดกันเลยนะตามผมก็จะมาอัพซานต้าถึงเวลเจ็ด เออ โอเคซานต้าผมก็เวลเจ็ดแล้วนะ ก็เวลประมาณนี้แหละทุกคนก็ไม่ต้องอัพเพิ่มละ คราวนี้เราก็จะมารออัพไอ้สองตัวนี้ให้ตันแล้วก็มาวางกันเลยนะ โอเคผมก็จะรออัพให้ตันเลยนะครับอืมมันไม่พอไม่เป็นไรยังไงแล้วก็ ไหวอยู่แล้วแค่นี้แหละอืมก็ไหวอยู่แล้วโอ้ยครับแล้วก็มาอัพตัวแรก อืม ต่อไปเราก็รออัพตัวที่สองเลยนะครับอืม โอ้โห ยู เอฟ โอ มาไม่เป็นไร โอ้โห ผมปิดเลยแล้วกันนะ เอตัวที่สองก็อัพตันเรียบร้อยอืม โอเคหลังจากนี้เราก็มาวางตัวนี้เลยนะครับ วางไปเลย วางประมาณ อย่างนี้นะครับวางแบบแถวๆเนี้ย อ่าโอเค ตรงนี้วางกันหน้าก็ได้นะโอเค แล้วก็ ทุกคน ก็รออันนี้เลย อัพอันนี้เลย นะ อัพให้ตัน ทุกตัวเออ จะเป็นยังไงทุกคนผมลืมวางตรงนี้อีก โอเค โอเค วางประมาณสิบสี่ตัวนะครับอืม แล้วก็ ที่ผมให้วางสิบสี่ตัวก็เพราะว่าเราจะได้มาวางอ่าปั๊บด้วยนะ ดีเจ โอเค ตัดภาพไปตอนที่ผมอัพอันนี้ตันเลยนะ โอ้ยนะทุกคนผมลืมบอกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าตอนที่เรากำลังอัพอยู่ ให้เราวางอันนี้ไปด้วยนะอ่าให้เราอัพดีเจไปก่อนนะผมลืมผมลืมบอก โอเคแล้วก็ อัพต่อได้เลยครับอืมไม่มีอะไรละแค่นี้แหละอืม โอ้ยครับทุกคนแล้วซึ่งผมก็จะอัพตันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนี่ก็เป็นตัวสุดท้ายโอเค ก็ ดูสิครับมาถึงอันนี้ก็น่าจะไหวแล้วแหละ อืมโอเค ก็ ตัวนี้เนี่ยมันกันหลับเลยนะครับทุกคนแบบ กันหลับร้อยเปอร์เซ็นต์แหละเออว่ากันสตันนั่นแหละ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเออ อืมสมมุตินะแบบมีมีตัวอะไรอะไรอ่ะ อ่าที่มันแบบพุ่งอ่ะเอออะไรสักอย่างแหละอืม แบบมันพุ่งมาแล้วแบบมันจะระเบิดใช่ไหมทุกคนแล้วแน่นอนตัวนี้ อืมไม่โดนตันนะครับ ผมว่านะมันน่าจะต้องโดน nerf อะอัปเดตหน้า ถ้ามันโกงเกินไปละ มันโคตรโกงเลยทุกคนอืมก็หลังจากนี้แล้วก็ขาย ซาต้า ทิ้งเลย โอเค แล้วก็เราก็จะมีเพิ่มเราก็จะมาวางนะครับ อ่า วางตรงไหนดี วางตรงนี้ดีกว่าโอเค เออแล้วก็อัพไป อืม ตัวนี้ โอเค ก็ อัพให้ตามไป โอเค ก็มีเท่านี้แหละ ทุกคนก็ อืม ประมาณนี้เลยนะ ก็รอจบเลย แน่นอน แบบชิวๆ easy ตัดภาพไปตอนจบเกมเลยดีกว่า อืมหรือว่าไม่ตัดดี โอเค ไม่ตัดกันแล้วกันนะทุกคน เออ ผมว่าผมจะให้ทุกคนเห็นเลยว่า ผมไม่ใช้ตัวอื่นแน่นอน เออ แล้วผมก็เวลานี้ ตามนี้เลย นะ อืม ก็ไม่แหละ ให้ดูกันไปยาว โอเค ก็ ไป คูณ คูณสี่ไป อืม โอ้ยครับทุกคนก็ มาถึงเวฟที่ สี่สิบเก้า แล้วก็ใกล้จะ ห้าสิบ แล้ว โอเค ห้าสิบ เรียบร้อย อืม ก็ไหวอยู่แล้วแหละ ดูสิ ผมว่าเบหน้ายังไงก็ต้องโดนเลยแล้วครับ อืม โดน nerf แน่ ผมว่านะ เพราะว่ามันโกงเกินไป และอย่างมันตีหันลูกด้วย เหมือนแบบคิวปิดเลยนะ ก็ ยังไง บอสออกมาแล้ว บอสไมเคิลแจ็คสัน โหทุกคนดูดิผมว่าไม่น่าจะมาถึงตรงเนี้ย อืม ใช่จริงด้วย แล้วเราก็ ผ่านไปเรียบร้อยครับทุกคน เออ ก็บอกแล้วก็ เซตนี้ยังไงก็ผ่านแน่นอน นะ ก็ ส่วนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ผมไปละ บ๊ายบาย